สถานที่รับจัดเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นงานแต่งสัมมนางานเลี้ยงบริษัทแบบครบจบที่เดียวต้องมาที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่รับจัดเลี้ยง ABOUT YOU พิกัดเนี่ยจะอยู่ที่ท่าสะอ้านติดถนนฉะเชิงเทราบางปะกงเดินทางสะดวกมองหาง่ายมาก วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมแพ็กเกจงานแต่งที่เรียกได้ว่าเจ้าภาพเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าเขามีบริการจัดให้แบบครบวงจรทั้งฉาก
ทั้ง
backdrop ซุ้มดอกไม้อุปกรณ์ต่างๆ พิธีสงฆ์ในช่วงเช้าเนี่ยจัดฉากออกมาได้สวยจนต้องบอกต่อเลย และแพ็กเกจเนี่ยราคาเริ่มต้นเบาๆเพียงแค่ 88,000 บาทเท่านั้นอย่างซุ้มดอกไม้ที่เอาไว้ถ่ายรูปด้านนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ
อย่าง
ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนของซุ้มก็สวยทุกมุม และสำหรับพิธีเช้าเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ
และ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มเซตขนมปังเครื่องดื่มชากาแฟและน้ำสมุนไพรเรียกได้ว่าใครที่มาช่วงพิธีเช้าเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวหิวเลยค่ะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับพิธีแห่ขันหมากที่เตรียมพร้อมเอาไว้อย่างสวยงามเพื่อส่งคณะของเจ้าบ่าวสู่ขอเจ้าสาวและเข้าสู่ช่วงพิธีสวมแหวนและพิธีรับไหว้ในช่วงต่อไปบรรยากาศภายในงานวันนั้นเนี่ยตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักและความอบอุ่นส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่วงพิธีรดน้ำสังข์นะคะ
เรียก ค่ะ เพื่อ ไป ส่วน
ทางสถานที่เนี่ยเขาก็จัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดออกมาได้น่ารักอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครมาจัดเลี้ยงที่ ABOUT YOU เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเสียงเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีให้พร้อมหายห่วงได้เลยปีนี้ใครจะแต่งงานเนี่ยต้องรีบจองนะคะ
สิ้น
เพราะว่าที่นี่เขาคิวแน่นมากพิเศษใครที่จะจัดงานเนี่ยเพียงแจ้งว่ามาจากช่องของแอมรับส่วนลดเพิ่มไปเลย
พิ
2,000 บาทได้สถานที่จัดเลี้ยงแบบครบวงจรก็ลองมาที่
อยาก
ABOUT YOU กันดูนะคะ